Back to the History ย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ตอนที่ 41 นำเสนอในชื่อตอนที่ว่า ความหึงหวงของเจ้าจอมมารดาน้อย เจ้าจอมมารดาคนแรกในรัชกาลที่ 4 นะครับ เจ้าจอมมารดาน้อยนะครับเป็นธิดาของพระอินทรอภัย ซึ่งพระอินทรอภัยนะครับก็เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าจอมมารดาน้อยนะครับถือเป็นเจ้าจอมมารดาคนแรกในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งรับราชการฝ่ายในตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้านะครับทรงดำรงพระยศเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎในรัชกาลที่ 2 ก่อนเจ้าฟ้ามงกุฎนะครับจะทรงผนวดในปลายรัชกาลก็ทรงมีพระโอรสกับเจ้าจอมมารดาน้อยแล้วถึง2พระองค์ อันได้แก่นะครับ 1. พระองค์เจ้านพวงศ์กรมหมื่นมเหสวนศิววิราช ต้นราชสกุลนพวงศ์ณอยุธยา 2. นะครับพระองค์เจ้าสุประดิษฐ์กรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรซึ่งเป็นต้นราชสกุลสุประดิษฐ์ณอยุธยา รัชกาลที่ 4 นะครับทรงผนวดอยู่ตลอดรัชกาลที่ 3 ถึง 27 ปี เจ้าจอมมารดาน้อยนะครับประสบความลำบากในการเลี้ยงดูพระโอรสเป็นอย่างมาก จึงไปอาศัยอยู่กับพระพงษ์นรินทร์ผู้เป็นพระญาตินะครับ เมื่อรัชกาลที่ 4 นะครับทรงลาผนวดแล้วเพื่อทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะครับ เจ้าจอมมารดาน้อยก็อายุมากแล้ว และไม่เป็นที่โปรดปรานของพระสวามีอีก ต่อมานะครับมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น โดยปรากฏในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ 4 ฉบับวันพุธขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ในปีพุทธศักราช 2398 ทรงเขียนถึงเจ้าจอมที่โปรดปรานก็คือเจ้าจอมมารดาพึ่ง มีข้อความว่า ข้าออกเรือกระบวนมาจากตำหนักน้ำขึ้นมาถึงวัดเขมาตลาดแก้ว เวลาเช้า มีเรือเก๋งลำหนึ่งพายตามขึ้นมา แข่งเรือที่นั่งของข้าเกินหน้าเรือตำรวจหลวง เรือที่นั่งรองทุกลำ แข่งจนเก๋งเคียงเรือกันยาเรือที่นั่ง แต่แรกข้าสำคัญว่าเป็นนางหนูลูกลำเพย ซึ่งหมายถึงเจ้าฟ้าหญิงจันทรมณฑลจะร้องไห้ พระมารดาจะเอาใส่เรือเก๋งขึ้นมาส่งให้ข้ากระมัง ข้าจึงร้องถามไปว่าเรือใคร เรือนั้นมีม่านบังมิด มีผู้หญิงนั่งท้ายหลายคน เรือตำรวจตามไปก็สำคัญว่าเรือข้างในเป็นเรือในกระบวน จึงไม่มีใครห้าม ปล่อยให้พายขึ้นแซงหน้า สรรเพชรภักดีร้องถามหลายคำก็ไม่บอก ส่วนข้าเองข้าก็ถามหลายคำว่าอะไรนั่นเรือใครก็ไม่บอก บ่าวผู้หญิงข้างท้ายเรือก็หัวเราะเยาะด้วยบานเต็มที่ จนคนในเรือที่นั่งโกรธว่าหัวเราะเยาะอะไร ข้าคิดจะเอาปืนยิงตามกฎหมายก็กลัวจะถูกคนตายเขาจะลือไปว่าดุร้ายใจเบาทำคนตายง่ายๆพายแข่งไล่เรือที่นั่งอยู่นานเห็นผิดทีแล้วจึงได้ร้องให้ตำรวจหลวงไล่จับครั้นเรือไปจับจะฉุดเรือมาจึงพายหนีห่างออกไปไล่ไปไกลจึงได้ตัวเรือมาได้ความว่าเป็นเรือของมารดากรมหมื่นมเหสวนศิววิลาสมาทำหน้าเป็นเล่นตัวล้อข้าต่อหน้าธารกำนันหน้าชังหนักหนาข้าสั่งให้พระอินทรเทพจับคุมเรือลงมาส่งตัวนายเข้ามาให้จำไว้บ่าวให้จำไว้ข้างหน้าข้าได้เขียนหนังสือมาให้กรมหมื่นมเหสวนศิววิลาสทราบแล้วได้มีไปสั่งถึงท้าวศรีสัจจาท้าวโสภณนิเวศให้เอาตัวจำไว้ให้มั่นคงกว่าข้าจะกลับไปอยากจะใคร่ให้เอาตัวไปตัดหัวเสียตามสกุลพ่อมันแซ่นี้มักเป็นเช่นนั้นเหมือนคุณสำลีมันไม่เจียมตัวว่าชั่วมันยังถือตัวว่าเป็นเมียข้ามันจึงตามมาล้อต่อหน้าเมียใหม่ๆสาวๆเป็นเจ้าเป็นนายเมื่อจับมันร้องว่าจะไปตามเสด็จกรุงเก่าด้วยเหตุการณ์นั้นนะครับเกิดขึ้นเพราะเจ้าจอมมารดาน้อยประสงค์จะเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 4 จึงให้คนนำเรือตามเสด็จแต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็เห็นว่ามีเหล่านางสนมนางในอยู่ในที่ประทับของพระสวามีมากมายหลายคนและยังส่งเสียงวี้ดว้ายทำให้เกิดอาการหมั่นไส้ขึ้นมาและให้คนในเรือพระที่นั่งของตนหัวเราะใส่คืนจึงเกิดเป็นคดีความขึ้นมาและจะเห็นได้ว่ารัชกาลที่ 4 ทรงกล่าวบริภาษขั้นรุนแรงถึงพระบิดาและพระราชสกุลของเจ้าจอมมารดาน้อยนอกจากนั้นยังสั่งให้จำสนมหมายถึงนำสนมไปจำคุกในวังหลวงต่อมาพระราชโอรสของพระองค์ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่พระมารดาของพระองค์จึงได้โปรดเกล้าปล่อยออกจากการจำสนมเจ้าจอมมารดาน้อยนะครับถึงแก่อนิจกรรมในรัชกาลที่ 4 หลังพิธีพระราชทานเพลิงศพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้กรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรทรงสร้างวัดขึ้นในบริเวณนั้นแต่สิ้นพระชนเสียก่อนในปีจอพุทธศักราช 2405 ก่อนที่วัดจะสร้างเสร็จจึงโปรดให้กรมหมื่นมเหสวนศิววิลาสทรงสร้างวัดต่อแต่ก็สิ้นพระชนอีกในปีเถาะพุทธศักราช 2410 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับจึงทรงรับเป็นผู้สร้างวัดต่อมาจนสำเร็จพระราชทานนามวัดว่าวัดตรีทศเทพมีความหมายว่าเทวดา3องค์เป็นผู้สร้างอ้างอิงข้อมูลทั้งหมดนะครับจากหนังสือกบฏเจ้าฟ้าเหม็นปรมินทร์นะครับเครือทองหน้าที่162และหนังสือพระญาตินะครับราชสกุลกรุงรัตนโกสินทร์เล็กพงสมัครไทยหน้าที่160นะครับ